เส้นประสาทตาเสื่อมจากการถูกกดทับส่วนใหญ่เกิดจากเนื้องอกในสมองหรือเบ้าตา เช่น เนื้องอกต่อมใต้สมอง เนื้องอกของเยื่อหุ้มสมอง หรืออาจเกิดจากก้อนเลือดหรือกระดูกที่แตกมากดทับเส้นประสาทตา อาการของโรค ผู้ป่วยจะมีอาการตามัว โดยส่วนใหญ่อาการตามัวจะค่อยๆมัวลงเรื่อยๆ อาจจะเป็นตาเดียวหรือสองข้างก็ได้ ผู้ป่วยจะมีการมองเห็นสีผิดปกติ มีลานสายตาผิดปกติ โดยผู้ป่วยจะมองไม่เห็นด้านข้าง ผู้ป่วยอาจจะเดินชน หรือขับรถเฉี่ยวชนด้านข้างได้ อาจจะมีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน มองเห็นภาพซ้อน หรือตาโปนได้ ถ้าเป็นเนื้องอกต่อมใต้สมอง อาจจะมีอาการของฮอร์โมนที่ผิดปกติ เช่น น้ำนมไหล เต้านมโต ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือมีความต้องการทางเพศลดลง การวินิจฉัย วินิจฉัยจากอาการต่างๆ เช่น ตามัว ลานสายตาผิดปกติ และยืนยันการวินิจฉัยด้วยการถ่ายภาพเอ็กซเรย์สมองและเบ้าตา หรือการตรวจหาระดับฮอร์โมนที่ผิดปกติของต่อมใต้สมอง สำหรับวิธีการรักษา รักษาตามสาเหตุของก้อนเนื้องอกที่มากดทับ ศัลยแพทย์อาจผ่าตัดก้อนเนื้องอกออก หรือผ่าตัดร่วมกับการฉายรังสี ในกรณีของเนื้องอกต่อมใต้สมองบางประเภท อาจจะรักษาด้วยการใช้ยา การพยากรณ์โรค ถ้าผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยและรักษาเร็ว โดยเส้นประสาทตาถูกกดทับอยู่ไม่นานและไม่มาก การมองเห็นและลานสายตาอาจกลับคืนมาใกล้เคียงกับปกติได้ครับ